พี่เบสกดลงรถอะครับ
กดปุ่มผิดอีกแล้ว
อะไรของมึงก็ไม่
กูจะกด R ไปโดน F อีกแล้วโอ้ เป็นเหี้ยอะไร
มึงเปลี่ยน
จับน้ำมัน
คีย์บอร์ดยัง
จับน้ำมันจับน้ำมัน
แม่ง
ไม่
มีรถได้ยินเสียงรถ
โอเค มาชาร์จเราแน่แล้ว
อุ้ย
โอ้โห โอ้โห
ผมคิดว่ามีคันเดียว
เต๋าบอกเหยียบหน้าบี้เลยฮะ ชัยพรเคาะก็พอละ
มีอีกนะซับมีอีกตัวหนึ่ง
ทำไม อ๋อ
เจ็บหนักจับ เจ็บหนัก
ขาแทบขาดเลย
ไม่มี grenade ว่ะ มึงเอาเหรอ ไม่น็อกว่ะ
คันเข้ามาบ้าน คนเดียว4ตัวเลยฮะ
ไอ้เชี่ยอย่าเพิ่งอย่าเดินมาอย่าเดินมาตรงนี้อย่าเพิ่งมึงต้องสโมกว่ะชุบ